ตอนที่799รีบออกไป 3หวังหลินมองชายชุดน้ำเงินและถอนธงวิญญาณออกมาแล้วค่อยกลับไปยังชิ้นส่วนแดนสวรรค์ของตนเอง เหล่าเซียนทั้งหมดบนชิ้นส่วนต่างยืนขึ้นและมองเข้ามา หลังจากร่อนลงบนชิ้นส่วนแดนสวรรค์หวังหลินนั่งลงและชิ้นส่วนก็พุ่งตัวออกไป ขณะที่หวังหลินนั่งลงเขาก็กลืนกินวิญญาณดั้งเดิมในมือจากนั้นชี้มือขวาออกไปที่ท้องฟ้าเรียกขานสายลม สายลมทมิฬลันประกาศขึ้นมาเปลี่ยนเป็นมังกรดำพุ่งเข้าใส่ชายชุดน้ำเงินใบหน้าอีกฝ่ายเปลี่ยนแปลงทันที และรีบหนีทว่าชั่วขณะที่เจ้ามังกรดำอ้าปากออกมานั้นได้พ่นลมสายลมทมิฬเยือกออกมาด้วย สายลมคำรามเต็มไปทั่วดินแดนดวงตาชายชุดน้ำเงินหมองลงและแสดงอาการดิ้นรน ทว่าเขากลับไม่สังเกตเห็นรอยแยกอวกาศยาว30ฟุตที่ปรากฏด้านหลัง ขณะล่าถอยจึงเข้าไปในรอยแยกนั้นตรงๆร่างกายเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอยพร้อมกับเสียงคำรามแห่งความสิ้นหวัง สิ่งเดียวที่คงอยู่ตอนนั้นคือเสียงของเขาดังสะท้อนไปในความว่างเปล่า ชิ้นส่วนของหวังหลินห่อเหินออกไปพร้อมกับเหล่าเซียนจำนวนมากติดตามด้านหลังอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นคนที่ตามมาหรือคนที่อยู่บนชิ้นส่วนแดนสวรรค์พวกเขาต่างก็มองหวังหลินด้วยความกลัว ผู้คนที่เห็นการต่อสู้ของหวังหลินกับชายผมขาวประหลาดต่างไม่ได้ตกใจที่หวังหลินสามารถฆ่าเซียน ขั้นรูปธรรมอย่างได้3คนพวกเขารู้สึกว่านี่เป็นเรื่องปกติ อย่างไรก็ตามเหล่าเซียนที่ไม่เคยเห็นหวังหลินก่อนหน้านี้ต่างก็ตกใจ โดยเฉพาะคนที่ลังเลจะลงมือก่อนหน้านี้ต่างรู้สึกว่าตัวเองโชคดีแค่ไหนแล้วบางคนถึงกับ ต้องการขโมยชิ้นส่วนแดนสวรรค์จากหวังหลิน พวกเขารู้สึกปกคลุมไปด้วยเหงื่อเย็นและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หลังเหตุการณ์นี้ชิ้นส่วนแดนสวรรค์ต่างก็เงียบกริบแรงกดดันที่สัมผัสไม่ได้ก่อตัวบนชิ้นส่วนแห่งนั้น นี่คือความเคารพและหวาดกลัวต่อบารมีที่หวังหลินปลดปล่อยออกมา ชิ้นส่วนเหาะเหินเร็วขึ้นและเร็วมากขึ้นหลังผ่านไปอีกหลายชั่วโมง สายตาหวังหลินขมวดเข้าด้วยกันและเห็นปราณกระบี่เส้นหนึ่งอยู่ไกลคนที่อยู่ในลำแสงนั้นคือเฉินกงฮู่ ขณะที่เฉินกงฮู่เหาะเหินเขาพลันหันกลับมาและเห็นชิ้นส่วนพุ่งเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว เมื่อเขาเห็นหวังหลินสายตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและรีบเหาะเข้าหาทันที เฉินกงฮู่หยุดลงเบื้องหน้าหวังหลินและเอ่ยด้วยความเคารพเฉินกงฮู่ขอคารวะนายท่าน สายตาที่มีต่อหวังหลินเต็มไปด้วยความนอบน้อม หวังหลินเผยรอยยิ้มบางเขาพยักหน้าและเอ่ยออกมา นั่งลงข้างๆข้าและพาข้าไปที่ค่ายกลเคลื่อนย้ายของอารามเทพอัศนี เฉินกงฮู่ไม่ได้มองคนอื่นๆบนชิ้นส่วนแดนสวรรค์เลยเขานั่งลงทันทีและเอ่ยออกมา นายท่านเราอยู่ไม่ไกลจากค่ายกลเคลื่อนย้ายแล้วขณะเอ่ยขึ้นก็พลางชี้ไปเส้นทางข้างหน้า ผู้คนบนชิ้นส่วนต่างตกใจกับสถานการณ์มีคนบนนั้นรู้จักเฉินกงฮู่เมื่อพวกเขาได้ยินหวังหลินถูกเรียกว่า นายท่านต่างก็เกิดความคิดของตัวเอง ดวงตางดงามของซื่อจือเฟิงมองไปแผ่นหลังหวังหลิน ใบหน้านางเปลี่ยนเป็นสีแดงราวกับนึกอะไรบางอย่างออกมาได้ ขณะที่ชิ้นส่วนลอยผ่านความว่างเปล่าการล่มสลายของแดนสวรรค์อัศนีก็มาถึงจุดสูงสุด สายลมเย็นเยียบขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากรอยแยกอวกาศ เสียงแตกร้าวของชิ้นส่วนที่กำลังพังทลายดังกึกก้องขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยิ่งพวกเขาเข้าใกล้พื้นที่ชั้นในของแดนสวรรค์ก็ยิ่งรุนแรงขึ้นทั้งมิติเต็มไปด้วยรอยร้าว บางรอยแยกออกไปเชื่อมต่อกับรอยร้าวอื่นจนมีขนาดกว้างกว่า 1,000 ฟุต หวังหลินควบคุมชิ้นส่วนแดนสวรรค์ด้วยสายตาเคร่งขรึม ขณะนั้นดวงตาพลันเบิกกว้างเมื่อชิ้นส่วนด้านล่างเขาเปลี่ยนไปและเหาะเหินเป็นวงโค้ง ขณะที่เขาตีวงโค้งรอยแยกขนาด 2,000 ฟุตปรากฏขึ้นมา เซียนหลายคนไม่อาจตอบสนองได้ทันและถูกรอยร้าวกลืนเข้าไปจนเกิดเสียงร้องให้ช่วยมากมาย หวังหลินเพ่งสมาธิควบคุมชิ้นส่วนอย่างสมบูรณ์ดังนั้นจึงไม่มีเวลาไปสนใจคนอื่น เขาควบคุมชิ้นส่วนให้หลีกเลี่ยงรอยร้าวขนาดใหญ่แต่สีหน้าก็ยิ่งมืดมนยิ่งขึ้น หวังหลินถามอีกไกลแค่ไหน น้อยกว่า5 ลี้เฉินกงฮู่เคร่งเครียดเช่นกันรอยร้าวเบื้องหน้าทำให้เขาหนังศีรษะด้านชาไปรอบหนึ่ง หวังหลินขมวดคิ้วเล็กน้อยและหลีกเลี่ยงรอยร้าวอีก 2-3 แห่ง พวกเขาค่อยๆเข้าใกล้ขึ้นจนหวังหลินสัมผัสถึงม่านแสงกว้าง10,000 ฟุตได้ ซึ่งมีชิ้นส่วนแดนสวรรค์แห่งหนึ่งผสมอยู่ในม่านแสงแห่งนั้น นอกจากนี้ยังมีค่ายกลและมีคนอีกหลายคนยืนอยู่ข้างในค่ายกลหนึ่งในนั้นคือจางกงเล่ย เห็นได้ชัดว่าเตรียมพร้อมจะเคลื่อนย้ายออกไปยังมีผู้ส่งสารข้างนอกค่ายกลอีก 7-8 คน พวกเขาต่างดูเหมือนกำลังพูดคุยกันอยู่ ขณะนั้นพวกเขาคล้ายจะสังเกตบางอย่างได้และหันกลับมามองทิศทางของหวังหลิน มีคนหนึ่งยกแขนขึ้นและชี้ออกไปเกิดพลังดั้งเดิมผันผวนแพร่กระจายออกมาจากม่านแสง พลังดั้งเดิมรวมตัวกันเปลี่ยนกลายเป็นแขนยักษ์ย้ายกวาดผ่านพื้นที่ในทันที รอยร้าวรอบๆม่านแสงเริ่มขยายตัวออกราวกับกำลังจะก่อตัวเป็นคูน้ำที่มีอาจข้ามผ่านได้ เมื่อพวกมันเชื่อมต่อกันจะไม่มีใครสามารถข้ามผ่านมาถึงชิ้นส่วนแดนสวรรค์ใต้ม่านแสงได้ ไปซะในเวลาเดียวกัน ข้อความสัมผัสวินอันเยือกเย็นเต็มไปด้วยความไม่แยแสพลันดังสะท้อนออกมาจากความว่างเปล่า ดวงตาหวังหลินเย็นเยียบและใช้พลังดั้งเดิมทั้งหมดในร่างกายเข้าสู่ชิ้นส่วนแห่งนั้น ดวงตาส่องประกายเจิดจ้าเร่งความเร็วของชิ้นส่วนตัวเองขึ้น2 เท่าราวกับมันผสานเข้ากับโลก ชิ้นส่วนแดนสวรรค์ของหวังหลินพุ่งออกไปอย่างบ้าคลั่งในพริบตา รอยร้าวทั้งหมดที่อยู่ในทางผ่านถูกบดขยี้เหล่าเซียนด้านหลังต่างกัดฟันแน่นและไล่ตามหลังไม่คิดชีวิต เส้นทางรอดอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้วถ้าพวกเขาเข้าไปได้พวกเขาก็จะรอดถ้าเข้าไม่ได้ก็จะตาย ชิ้นส่วนของหวังหลินแทบทิ้งภาพติดตาไว้ด้านหลังพุ่งผ่านความว่างเปล่า เสียงดังสนั่นกึกก้องดุจอุกกาบาตพุ่งเข้าใส่ม่านแสงพยายามพุ่งไปถึงก่อนที่รอยแยกอวกาศจะเชื่อมต่อกัน หวังหลินยืนขึ้นตบกระเป๋ากระบี่สวนปรากฏในมือยกกระบี่ขึ้นและพาลงมาด้านหลัง ครั้งนี้หวังหลินไม่ได้ผ่าลงมาแค่ครั้งเดียวแต่กลับผ่าถึง9ครั้ง ตัดสวรรค์9ลำแสงผสานกลายเป็นหน่งก่อเกิดเป็นกฎแห่งกระบี่ที่มีอาจจินตนาการได้ มันลอยออกไปกลายเป็นลำแสงสีดำและร่อนลงบนรอยแยกอวกาศที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ตุ้ม แม้รอยแยกอวกาศได้เชื่อมต่อกันภายใต้อำนาจแห่งตัดสวรรค์มันยังคงฉีกกระชากได้ รอยแยกอวกาศถูกฉีกเปิดออกและเปิดช่องว่างขึ้นในทันที พลังอำนาจแห่งตัดสวรรค์ยังคงอยู่มันลอยผ่านรอยแยกอวกาศ และร่อนลงบนม่านแสงจนปรากฏคลื่นขนาดใหญ่ขึ้นและทุกอย่างข้างในเกิดการบิดเบี้ยว ในเวลาเดียวกันชิ้นส่วนของหวังหลินก็พุ่งเข้ามาข้างในพร้อมกับกองทัพหนึ่ง กระแทกเข้าใส่ม่านแสงดุจอุกกาบาตหลังโดนตัดสวรรค์เข้ากระแทกใส่ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวจนทำให้รอยแยกอวกาศใกล้เคียงปิดตัวลงทันที แม้แต่ผู้ส่งสารของอารามเทพอัศนีข้างในยังมองออกมาเมื่อจางกงเล่ยเห็นหวังหลิน ใบหน้าเต็มไปด้วยความตื่นเต้น หลังเสียงผ่านไปพลันก่อเกิดเสียงระเบิดแตกร้าวออกมาพร้อมกับรอยแตกร้าวนับไม่ถ้วนบนม่านแสง และยังแพร่กระจายอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันเหล่าเซียนที่ตามหลังมาอย่างใกล้ชิดก็พุ่งผ่านช่องว่างไปด้วย หวังหลินควบคุมชิ้นส่วนแดนสวรรค์ของตนเองให้ถอยกลับมาหลายสิบฟุต เหล่าเซียนใกล้เคียงทั้งหมดต่างเพ่งสมาธิไปบนชิ้นส่วนกลับกลายเป็นกระแทกใส่ม่านแสงอีกครั้ง รอยร้าวอีกหลายแห่งปรากฏขึ้นมาบนม่านแสงและแพร่กระจายไปทุกที่แสงจากม่านแสงยิ่งหมองลง เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเร็วมากใช้เวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจเท่านั้นผู้ส่งสารหนึ่งในนั้นมีสีหน้ามืดมน ร่างกายปกคลุมอยู่ในสายฟ้าพลันก้าวออกมาจากม่านแสง กล้าดีอะไรเช่นนี้เจ้ากล้าพุ่งเข้ามาในพื้นที่ต้องห้ามของอารามเทพอัศนี เขาคลุมร่างตัวเองอยู่ในสายฟ้าพลันเดินออกมาทว่าก่อนที่หวังหลินจะได้ทำอะไรอื่น เซียนหลายคนกระโจนออกจากชิ้นส่วนหวังหลินและเริ่มต่อสู้กับเขา มีคนผู้หนึ่งต่อสู้กับผู้ส่งสารคนนั้นรีบเอ่ยตะโกนออกมาผู้อาวุโสไม่จำเป็นต้องใส่ใจเขาเราจะต่อกรเอง หวังหลินพยักหน้าและให้ชิ้นส่วนล่าถอยเล็กน้อยคราวนี้เขาเตรียมการไว้10 วินาที ทว่าไม่ใช่เพียงแค่เขาคนเดียวเท่านั้นเหล่าเซียนทั้งหมดลอยออกมาจากชิ้นส่วนและกดฝ่ามือตัวเองใส่ลงไป ทุกคนใช้พลังทั้งหมดของตัวเองผสานรวมกันภายใต้การชี้แนะของหวังหลินก่อนที่จะพุ่งออกไป พลังจากคนทั้งหมดก่อเกิดตัวเป็นปลายแหลมด้านหน้าชิ้นส่วนแดนสวรรค์ ชิ้นส่วนกระแทกใส่ม่านแสงจนเกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องในที่สุดม่านแสงก็แตกสลาย เศษม่านแสงนับไม่ถ้วนกระจายออกไปทั่วทุกที่ และมีมากกว่าครึ่งกระแทกเข้าไปในชิ้นส่วนแดนสวรรค์ของผู้ส่งสาร เหล่าเซียนข้างในพุ่งตัวออกมาทันที ทันใดนั้นชิ้นส่วนแดนสวรรค์ที่มีค่ายกลเคลื่อนย้ายต่างก็เต็มไปด้วยเหล่าเซียนที่หาทางรอดชีวิต ตอนที่800พลังของความสิ้นหวัง มีอยู่ความเชื่อหนึ่งที่แข็งแกร่งกว่าพลังใดในโลกความเชื่อที่ไม่มีอะไรในโลกหยุดยั้งได้ ความเชื่อนี้เรียกกันว่าอยากมีชีวิต ความดิ้นรนนี้เรียกกันว่ารอดชีวิต การปรากฏของชิ้นส่วนหวังหลินก่อนหน้านี้ทำให้พวกเขามีความหวังว่าจะรอดชีวิต และตอนนี้การพุ่งเข้าใส่ค่ายกลคือการดิ้นรนเอาตัวรอดของแต่ละคนดุจผีเสื้อทะลวงออกมาจากรังไหม เป็นความมุ่งมั่นไม่ว่าจะรอดหรือตาย ความเชื่อในการมีชีวิตและดิ้นรนเอาตัวรอดทำให้เซียนทั้งหมดทะลวงเข้าใส่อย่างบ้าคลั่ง เหล่าเซียนขั้นเทวะถึงกับกล้าคิดจะต่อต้านเซียนขั้นรูปธรรมหยาง พวกเขาลืมเลือนช่องว่างที่มีอาจข้ามผ่านได้ลืมเลือนเรื่องการเคารพนับถือ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเอาตัวรอด หากเซียนขั้นเทวะคนเดียวเป็นแบบนี้มันคงไม่สำคัญอะไรนักทว่าหากเป็นถึง10 20 50 100เมื่อนั้นจะกลายเป็นพลังที่แม้แต่กระทั่งเหล่าเซียนขั้นรูปธรรมอย่างต้องรู้สึกกลัว สำหรับเซียนขั้นรูปธรรมอย่างสักคนแม้การฆ่าเซียนขั้นเทวะมากกว่า100จะไม่ยากมากมายนัก พลังแต่ละคนคือจุดเปลี่ยนเมื่อเผชิญหน้ากับเซียนพวกนี้ แม้แต่ผู้ส่งสาร7คนแห่งอารามเทพอัศนียังต้องเปลี่ยนสีหน้ามหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางเหล่าเซียนขั้นเทวะมากกว่า100คนพวกนี้ มีเซียนขั้นมายาหยินดวงตาแดงฉานร่วมอยู่ด้วย พวกเขาแข็งแกร่งกว่าเซียนขั้นเทวะและเมื่อมีพวกเขาก็จะนำทางให้พลังของทั้งกลุ่มน่าตกตะลึงยิ่งไปอีก สิ่งเหล่านี้เพียงแค่ทำให้สีหน้าท่าทางของผู้ส่งสารเปลี่ยนไปเท่านั้น ในหมู่พวกเขายังมีเซียนขั้นรูปธรรมอย่างถึง2คนใน2คนนี้เนาะต่างเก็บซ่อนตัวเองไว้ได้ดีเยี่ยม ในไม่นานที่พวกเขาเข้าไปในม่านแสงก็เปิดเผยระดับบ่มเพาะของตนเอง การปรากฏตัวของแต่ละคนทำให้ผู้ส่งสารของอารามเทพอัศนีต้องตกตะลึง ทว่าสิ่งที่ทำให้ผู้ส่งสารต้องสูดหายใจเย็นเยียบจริงๆก็คือหวังหลิน แม้หวังหลินจะเป็นเซียนขั้นรูปธรรมอย่างผู้ส่งสารกลับสามารถสัมผัสกลิ่นอายฆ่าฟันรอบตัวหวังหลินได้ กลิ่นอายนี้มาจากการเข่นฆ่าคนมากมายที่มีระดับบ่มเพาะเดียวกัน แม้กระทั่งตอนนี้เหล่าเซียนผู้บ้าคลั่งต่างก็มองไปยังหวังหลินด้วยความเคารพ ซึ่งมาจากเหล่าเซียนขั้นเทวะทั้งหมดขั้นมายาหยินด้วยและขั้นรูปธรรมอย่างอก2คน ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้ส่งสารทั้ง7คนของอารามที่อยู่นอกค่ายกลเคลื่อนย้ายยังต้องตกตะลึง ข้าหนึ่งในนั้นตะโกนพร้อมกับพุ่งใส่ทันทีราวกับเขาเป็นตัวจุดชวนและเซียนทั้งหมดก็พุ่งออกมา ฆ่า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  วิชาและสมบัติวิเศษนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้น และล่องลอยผ่านอากาศเข้าไปหาชิ้นส่วนแดนสวรรค์ที่มีค่ายกลเคลื่อนย้ายอยู่ แสงจากวิชาและสมบัติต่างปกคลุมไปทั่วผืนแผ่นดิน การโจมตีบ้าคลั่งระเบิดขึ้นมาจนหลุดการควบคุม ฆ่า เซียนขั้นเทวคนหนึ่งควบคุมกระบี่เหินเกือบ100เล่มพร้อมกับตัวเองพุ่งเข้าใส่ผู้ส่งสารอีกคนโดยไม่ลังเล นอกจากเขายังมีเซียนขั้นเทวะอีกกว่า15คนต่างเริ่มการโจมตีของตัวเองพร้อมกัน อีกด้านหนึ่งภายใต้คำสั่งของเซียนขั้นมายาหยินอีกคน เซียนจำนวน 6-7 คนผสานพลังอำนาจเข้าด้วยกันและโจมตีใส่ผู้ส่งสารของอารามเทพอัศนี ค่า อีกด้านหนึ่งเซียนขั้นรูปธรรมอย่างแยกตัวกันแต่ละคนต่อสู้กับผู้ส่งสารหนึ่งคน พวกเขาใช้พลังดั้งเดิมของตัวเองออกมาโดยไม่ลังเล ด้านหลังยังมีเซียนขั้นเทวะอีกมากกว่า10พลันโยนวิชาและสมบัติวิเศษออกไปอย่างบ้าคลั่ง ค่า ซื่อจือเฟิงพุ่งเข้าใส่ผู้ส่งสารอีกคนพร้อมกับกลุ่มเซียนเทวะภายใต้คำสั่งของเซียนขั้นมายาหยิน2คน สมบัติวิเศษและวิชาหน้าหวาดกลัวพลันพุ่งออกไป เซียนกลุ่มที่เหลือแบ่งตัวออกไป2กลุ่มพุ่งเข้าใส่ผู้ส่งสาร2คนสุดท้าย ทิศทางและกลิ่นอายโหดเหี้ยมจนเกือบจะก่อตัวกลายเป็นพายุ พายุของผู้ต้องการอยู่รอด ตอนนี้ไม่มีใครสนใจว่าคนที่เขากำลังต่อสู้คือผู้ส่งสารของอารามเทพอัศนี ใครจะสนใจเล่าถ้าเป็นผู้ส่งสารหน้า ความยิ่งใหญ่ของผู้ส่งสารแห่งอารามเทพอัศนีไม่มีค่าอันใดต่อผู้คนที่กำลังต่อสู้เอาชีวิตรอด ไม่มีผลกระทบอะไรเลย ใครที่พยายามหยุดพวกเขาจะถูกฆ่าถ้าเทพศักดิ์ตนเข้าขัดขวางพวกเขาก็จะฆ่าเทพตนนั้น ถ้าปีศาจเข้ามาขัดขวางก็จะฆ่าปีศาจ ราวกับเหล่าเซียนทั้งหมดบ้าคลั่งไปแล้ว ผู้ส่งสารหนึ่งในนั้นยกนิ้วขึ้นประทับลงระหว่างคิ้วของเซียนขั้นเทวะที่พุ่งเข้ามา ร่างคนนั้นพลันสั่นเทาก่อนจะแตกสลายในทันทีและวิญญาณดั้งเดิมแตกดับไปด้วย ทว่าก่อนที่เขาจะตายกลับพุ่งออกไปกัดแขนผู้ส่งสารคนนั้นได้หนึ่งครั้ง ดวงตาแดงฉานของเขาทำให้ความคิดผู้ส่งสารต้องสั่นเทา ค่า ผู้ส่งสารอีกคนสอนสร้างผนึกพลังดั้งเดิมรวบรวมอยู่ในร่างกายและปลดปล่อยทันที เขาใช้วิธีที่ง่ายที่สุดในการใช้พลังดั้งเดิมเพื่อโจมตีขอบเขตกว้างเพียงกระพริบตา เหล่าเซียนมากมายเริ่มกระอักโลหิตร่างกายแต่ละคนอ่อนแอ ทว่าไม่มีใครล่าถอยพวกเขาทั้งหมดยังดิ้นรนมุ่งไปข้างหน้าต่อไป กระทั่งเซียนที่บาดเจ็บสาหัสกลับโยนตัวเองเข้าไปให้ใกล้ที่สุด จากนั้นระเบิดดังสนั่นกึกก้องไปทั่วผืนแผ่นดิน มันช่างน่าเศร้าโดยแท้ ค่าเสียงคำรามผสานกันก่อเกิดเป็นคลื่นปกคลุมผืนผ้าเสียงดังขึ้นเรื่อยๆจนน่าประหลาดใจ ความต้องการรอดชีวิตดูเหมือนสลักเข้าไปในหัวใจของเซียนทุกคนและเกิดระเบิดขึ้นทันที ไม่ใช่เพียงแค่ผู้ส่งสารที่ตกใจแม้แต่หวังหลินก็ตกใจไปด้วย หวังหลินสูดหายใจลึกความเชื่อเกิดขึ้นในใจเขาไปด้วยพลันก้าวมาข้างหน้าและพุ่งออกไปดุจสายฟ้า ปรากฏตัวข้างผู้ส่งสารคนหนึ่งสองนิ้วเลียนแบบกระบี่และใช้ตัดสวรรค์ทันที การโจมตีของหวังหลินทำให้ทิศทางของเซียนรอบด้านยิ่งเข้มข้นมากขึ้น แรงผลักดันยิ่งรุนแรงขึ้นและรุนแรงขึ้นเมื่อมันเข้าใกล้จุดสูงสุดกลิ่นอายฆ่าฟันก็ดุจคลื่นมหาสมุทรสีม่วง ตัดสวรรค์ปรากฏขึ้นมาและร่อนลงไปตรงๆสีหน้าท่าทางของผู้ส่งสารคนนั้นเปลี่ยนไปมหาศาล ฝ่ามือสร้างผนึกโดยไม่ลังเลก่อเกิดสายฟ้ากลมพุ่งใส่หวังหลิน พวกมันมุ่งตรงเข้าหาหวังหลินพร้อมกับกระเบิดสายฟ้ากึกก้องไปตามทาง สายฟ้านั้นเต็มไปด้วยพลังดั้งเดิมหนาแน่น ทว่าเมื่อมันเข้าปะทะกับตัดสวรรค์พวกมันแตกสลายทีละสาย หวังหลินก้าวเท้าไปข้างหน้าด้วยสายตาเย็นชา ผู้ส่งสารล่าถอยอีกครั้งพลันอ้าปากพ่นหมอกสีเทาออกมา ทันทีที่หมอกปรากฏขึ้นมันก็เปลี่ยนกลายเป็นแขนยักษ์ย้ายพยายามคว้าจับหวังหลินอย่างโหดร้าย ทว่าในจังหวะนั้นลำแสงสีเงินเส้นหนึ่งพุ่งเข้ามาเร็วกว่าสายฟ้าหลังจากผู้ส่งสารพ่นหมอกเทาออกมา ลำแสงสีเงินก็เข้ามาใกล้ผู้ส่งสารได้ทันทีแล้ว ผู้ส่งสารมีสีหน้าเปลี่ยนไปเขาต้องการหลบหลีกแต่ไม่ทันเวลา ภายใต้สภาวะวิกฤตจึงระเบิดพลังดั้งเดิมในร่างกายทันที พลังดั้งเดิมสร้างพายุขึ้นมาเพื่อพยายามผลักคนที่ลอบโจมตีเขา อย่างไรลำแสงเงินนั้นเร็วเกินไปในเสี้ยววินาทีที่เขาสลายพลังดั้งเดิมลำแสงสีเงินพลันแทงทะลุหน้าอก ผู้ส่งสารกระอักโลหิตและก้าวมาข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวดวงตาหวังหลินเย็นเยียบ เมินเฉยแขนยักย้ายที่สร้างจากหมอกเขาใช้แขนขวาชี้ออกมาก่อเกิดเป็นสายฟ้าม่วงพุ่งออกไป ในเสี้ยววินาทีนั้นสายฟ้าร่อนลงระหว่างคิ้วของผู้ส่งสารร่างกายสั่นสะท้าน จากนั้นทั้งร่างกายและวิญญาณพลันสูญสิ้น ลำแสงเงินกระพริบวาบและเปลี่ยนเป็นชายวัยกลางคน เขาคือหนึ่งในเซียนขั้นรูปธรรมหยางที่ซ่อนตัวในหมู่เซียนที่ตามมา เขาคำนับฝ่ามือให้หวังหลินดวงตาเต็มไปด้วยความเคารพจากนั้นพุ่งออกไปช่วยคนอื่น หวังหลินพยักหน้าเล็กน้อยเขาเห็นเซียนขั้นรูปธรรมหยางสองคนก่อนหน้านี้แล้ว ทว่าเมื่ออีกฝ่ายจ่ายหินหยกมาเขาจึงไม่เผยตัวตนพวกเขาและปล่อยให้อยู่ไป หลังจากผู้ส่งสารหนึ่งคนถูกฆ่าไปเซียนรอบด้านทั้งหมดรับรู้ได้ทันที พริบตานั้นแรงผลักดันก็เพิ่มขึ้นเท่าทวี หลีกทางร่างหวังหลินกระพริบวาบ ปรากฏตัวข้างผู้ส่งสารคนที่สองก่อพลังดั้งเดิมเป็นนิ้วและประทับลงทันที ใบหน้าอีกฝ่ายซีดขาวไม่กล้าโจมตีกลับและล่าถอยทันที ไม่ใช่แค่เขาเพียงคนเดียวแต่ผู้ส่งสารที่เหลือทั้งหมดต่างก็ถอยกัน ขณะที่พวกเขาล่าถอยลำแสงสีเงินกระพริบวูบว่าผู้ส่งสารหนึ่งในนั้นพ่นโลหิตจำนวนมากออกมา ดวงตาเขาเต็มไปด้วยจิตสังหารพลันร้องตะโกนล่าวิญญาณ โลหิตตะลอยกลางอากาศพลันเคลื่อนไหวเปลี่ยนกลายเป็นกระบี่โลหิตมายาจากนั้นไล่ตามหลังแสงสีเงิน หวังหลินก้าวออกมาขณะที่กระบี่โลหิตไล่ตามแสงสีเงินเขาก็คว้ามันเอาไว้ ส่งพลังดั้งเดิมในร่างออกมาทำให้กระบี่โลหิตแตกสลายและกลายเป็นหมอกสีแดง หวังหลินหันกลับมาจ้องผู้ส่งสารที่กำลังล่าถอยทั้งหมดคนและเอ่ยขึ้นหลีกทาง หลีกทาง หลีกทาง หลีกทางหลังเสียงหวังหลินตะโกนเซียนทั้งหมดก็สะท้อนเสียงเขาทันที การผสมผสานเสียงคำรามทั้งหมดของเหล่าเซียนทำให้น้ำเสียงดุจอำนาจสวรรค์ เสียงนี้คือเสียงคำรามของผู้อยากรอดและต้องการมีชีวิต มันหนักแน่นและสะท้อนจนราวกับทั้งโลกกำลังสั่นทำมันสร้างคลื่นเสียงทรงกลางและมีกลิ่นอายมหึมา หลีกทาง ภายใต้พลังอำนาจของคลื่นเสียงผู้ส่งสารทั้งหกของอารามเทพอัศนีกลับก้าวถอยโดยไม่รู้ตัว ราวกับพวกเขากำลังเผชิญการโกรธเกรี้ยวของโลกใบนี้ณตอนนี้ค่ายกลเคลื่อนย้ายด้านหลังผู้ส่งสารทั้ง6คนพลันส่องสว่างขึ้น ผู้ส่งสารหลายคนที่อยู่ในค่ายกลเคลื่อนย้ายรวมถึงจังกงเล่ยต่างก็มองเข้าไปข้างในด้วยความตกตะลึง ค่ายกลเคลื่อนย้ายเปิดใช้งาน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถจากไปไหนได้ แต่ฉากเหตุการณ์เบื้องหน้าเป็นสิ่งเดียวในชีวิตที่เหลือของพวกเขายากจะลืมเลือน ร่างแต่ละคนค่อยๆบิดเบี้ยวจนกลายเป็นลำแสงหนึ่งพุ่งเข้าสู่ท้องฟ้าและเลือนหายไป ตอนที่801นี่ครั้งนี้จะไม่มีวันลืม คลื่นเสียงขนาดใหญ่ดังกึกก้องไปทั่วทั้งผืนแผ่นดินดุจคลื่นโหมกระหน่ำ เสียงดังก้องของมันแทนที่เสียงทุกอย่างในพื้นที่ หลีกทาง นี่คือเสียงร้องไห้ของผู้หาทางรอดเป็นเสียงคำรามของเซียนทุกคนที่นี่ เสียงดุจกระบี่แหลมคมทิ่มแทงทุกสิ่งทุกอย่าง เสียงคำรามของเซียนมากกว่า100คนทำให้แม้เซียนขั้นสองสวรรค์ยังต้องสั่นสะท้าน หลีกทางเสียงดังขึ้นกว่าเดิมระเบิดออกมาจนก่อเกิดเป็นคลื่นเสียงอีกแห่งไล่ตามหลังอันก่อนหน้า กลายเป็นแรงกระตุ้นอันน่าเหลือเชื่อกว่าเดิม เสียงนี้เกิดขึ้นจากหวังหลินหลังจากนั้นเขาก็ก้าวไปข้างหน้า หวังหลินไม่ใช่คนเดียวที่เคลื่อนไหวเซียนทั้งหมดในพื้นที่ต่างก็ก้าวเท้าออกมา แม้ว่าการก้าวนี้จะอยู่ในความว่างเปล่าแต่กลับเกิดเรื่องน่าตกตะลึงยิ่งขึ้น ราวกับพวกเขากำลังบดขยี้โลกด้วยก้าวแต่ละก้าวหวังหลินก้าวต่อไปทีละก้าวโดยไม่หยุดชะงัก แต่ละก้าวเดินเข้าหาผู้ส่งสารพร้อมกับสั่นสะเทือนผืนโลกไปด้วย แรงผลักดันนี้แข็งแกร่งเกินไปหากไม่มีคนอยู่ที่นี่คงไม่อาจให้สัมผัสน่าตกตะลึงแบบนี้ได้ เซียนมากกว่า100คนส่งเสียงคำรามพร้อมกับพุ่งลงไปหาเส้นทางเอาชีวิตรอดด้วยดวงตาแดงฉาน ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้จิตใจผู้ส่งสารทั้ง6คนต้องสั่นสะท้าน แม้พวกเขาจะแข็งแกร่งก็ยังถูกแรงผลักดันนี้ให้สั่นไหว ก้าวแต่ละก้าวของเซียนที่พุ่งเข้ามาส่งเสียงคำรามกึกก้องไปทั่วชิ้นส่วนแดนสวรรค์ กลิ่นโลหิตฟุ้งไปทั่วอากาศภายใต้เรื่องทั้งหมดนี้มีผู้ส่งสารคนหนึ่งใบหน้าซีดและก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เมื่อเขาล่าถอยเสมือนเขื่อนแตกพังที่ไม่อาจหยุดยั้งได้พอถอยอีกก้าวผู้ส่งสารคนอื่นก็เหมือนกัน ภายใต้แรงกดดันบ้าคลั่งเช่นนี้พวกเขาได้เริ่มล่าถอย ถอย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 6คนก้าวถอยต่อเนื่องพวกเขาจำเป็นต้องถอยแม้ไม่ยินยอมแต่ก็ต้องถอย มีแรงผลักดันที่มิอาจต่อต้านได้เบื้องหน้าแม้ว่าแต่ละคนจะสามารถเข่นฆ่าเซียนส่วนใหญ่เหล่านี้ได้ แต่ถ้าหากทำแบบนั้นคงเป็นคนขี้ขลาดตาขาว พวกเขาฝึกฝนมานานหลายปีแต่ไม่เคยเห็นเซียนขั้นเทวสักคนยังพยายามกัดพวกเขาหลังจากร่าง และวิญญาณแตกสลายไปแล้ว เห็นกระทั่งคนที่เลือกจะทำลายตัวเองหลังจากบาดเจ็บสาหัสเพื่อพยายามทำร้ายศัตรู พวกเขาไม่เคยเห็นคนจำนวนมากเลือกหนทางแบบเดียวกัน จากประสบการณ์ก่อนหน้านี้ทำให้เกิดสัมผัสที่มิอาจต่อต้านได้ขึ้นในใจ หากเป็บแบบนี้มันคงไม่น่าวดากลัวนัก แต่ในหมู่พวกเขามีเซียนขั้นรูปธรรมอย่างสองคนและหวังหลิน ตัวตนแต่ละคนรวมกับคนอื่นๆพุ่งเข้าหาพวกเขาทำให้เกิดสัมผัสแห่งความหวาดกลัวเกิดขึ้นในจิตใจ โดยเฉพาะหวังหลินที่สามารถฆ่าพวกเขาได้ง่ายๆพวกเขาไม่อาจต่อต้านได้ทำได้เพียงล่าถอยเท่านั้นล่าถอยอีกและถอยต่อไป ทั้ง6คนถอยร่นเร็วขึ้นและเร็วขึ้นจนกระทั่งออกมาถึงทางเข้าค่ายกล เปิดค่ายกลแล้วเราก็จะออกไปได้พวกบ้านั่นมันเป็นกลุ่มคนบ้า สีหน้าชายวัยกลางคนผู้หนึ่งซีดเผือดมองไปยังเหล่าเซียนตาแดงที่กำลังพุ่งเข้ามา พวกเขา3คนนั่งลงทันทีและเริ่มสร้างผนึกเพื่อกระตุ้นค่ายกลให้ออกไป แววตาหวังหลินกระพริบแสงเย็นเยียบพลันก้าวหนึ่งคราพุ่งเข้าใส่ค่ายกลเคลื่อนย้าย เซียนอีกหลายคนพุ่งตามหลังเขาไปด้วย ขณะที่คน3คนกระตุ้นค่ายกลเคลื่อนย้ายคนที่เหลือกัดฟันแน่นและพุ่งออกมาข้างหน้า หนึ่งในนั้นสร้างผนึกและพ่นโลหิตจำนวนหนึ่งออกมาข้างในโลหิตมีสีทองและขยายจนมีขนาดใหญ่ทันที ขังต้นกำเนิดและผนึกวิญญาณ โซ่ตรวนสีทองพลันแตกสลายกลายเป็นจุดสีทองนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าใส่หวังหลินและเซียนด้านหลัง หวังหลินสร้างผนึกมือขวาและชี้ไปหาท้องฟ้าสายลมทมิฬรวบรวมในฝ่ามือ และเติมเต็มทั่วโลกในไม่นานสายลมทมิฬก่อร่างเป็นมังกรดำหนึ่งตัวและส่งเสียงคำรามทันที มังกรพ่นสายลมเย็นเยือกออกมากวาดผ่านจุดแสงสีทองนับไม่ถ้วน จากนั้นจุดแสงก็หายไปทีละจุดเบื้องหน้าเหล่าเซียน ขณะเดียวกันหวังหลินยื่นมือออกมา เจ้ามังกรดำลงมาจากฟากฟ้ารวมตัวอยู่ในฝ่ามือหวังหลินอย่างรวดเร็วจนมันเปลี่ยนกลายเป็นกรงขังสีทอง สมบัตินี้เยี่ยมมากหวังหลินกลืนกรงขังทองเข้าไปด้วยสายตาเย็นเฉียบ สายฟ้าในวิญญาณดั้งเดิมปรากฏขึ้นมาและเริ่มปรับแต่งมัน เซียนคนที่ปลดปล่อยกรงขังทองออกมากลับมีใบหน้าซีดเผือดและถอยกลับ ทว่าหวังหลินเร็วกว่าใช้ฝ่ามือขวาเต็มไปด้วยพลังงานประทับลงใส่ผู้ส่งสาร ขณะที่อีกฝ่ายล่าถอยฝ่ามือสร้างผนึกและตบกระเป๋านำธงเล็กๆ3ผืนขึ้นมาไว้รอบตัว ควันสีม่วงโผล่ออกมาจากธงเหล่านั้นและก่อเกิดเป็นวังวน ขณะนิ้วหวังหลินกดลงไปบนควันสีม่วงเขากลับรู้สึกถึงพลังงานแข็งแกร่งออกมาจากข้างในได้ทันที หวังหลินอดไม่ได้ที่จะหยุดชะงักชั่วขณะดวงตารีแคบ ผู้ส่งสารใช้จังหวะนี้ล่าถอยอีกครั้งหวังหลินเผยสีหน้าเย้ยพลางยื่นแขนขวาขึ้น รอยสักกระดูกกระสูนลอยออกมาพร้อมกระพริบกลิ่นอายชั่วร้ายปรากฏแสงสีเทาขึ้นที่เท้าของผู้ส่งสาร ใบหน้าผู้ส่งสารซีดขาวราวกับคนตายควันสีม่วงรอบตัวพยายามต่อต้านแสงสีเทา ขณะนั้นหวังหลินเข้ามาใกล้และใช้วิชายับยั้งทันที ร่างผู้ส่งสารหยุดชะงักแม้จะเป็นเพียงชั่วขณะแต่แสงสีเทาพลันแพร่กระจายไปทั่วร่าง หวังหลินพุ่งออกไปเตะเท้าขวาใส่เขา เสียงแตกร้าวดังขึ้นทันที จากนั้นร่างกลายเป็นเศษหินหล่นลงพื้น ทว่าธงเล็กๆรอบตัวเขารับวิญญาณดั้งเดิมเอาไว้และลอยออกไป โปรดอย่าฆ่าข้าข้าจะใช้สมบัติทรงพลังก่อนที่เขาจะพูดจบหวังหลินพุ่งออกมาพร้อมแววตาส่องสว่าง ชี้แขนขวาออกไปและแส้แห่งเวรกรรมปรากฏวิญญาณดั้งเดิมข้างในหมอกม่วงส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน หวังหลินคว้าดวงวิญญาณดั้งเดิมและธงสามผืนเอาไว้ พ่นพลังดั้งเดิมออกมาก่อเกิดเป็นกฎเกณฑ์นับไม่ถ้วนเพื่อผนึกธงพร้อมกับวิญญาณ ก่อนจะเก็บใส่กระเป๋ากลับไป ในตอนนี้ผู้ส่งสารที่พุ่งออกมาสองคนกลับถูกเซียนคนอื่นล้อมรอบเอาไว้ ภายใต้การโจมตีของเซียนขั้นรูปธรรมหยางสองคนที่มีเซียนมายาหยิน และเซียนเทวะอีกหลายคนรวมอยู่ด้วยผู้ส่งสารอีกสองคนจึงถูกบังคับให้ล่าถอย ขณะนั้นพลันเกิดแสงสีเงินกระพริบวาบและโลหิตพ่นกระจายออกมาจากผู้ส่งสารหนึ่งคน ดวงตามืดมนลงและวิญญาณดั้งเดิมลอยออกมาหลบหนี ก่อนที่หวังหลินจะทันได้ลงมือ เซียนขั้นเทวมากกว่า10คนระดมโจมตีด้วยดวงตาแดงฉานพร้อมๆกับมีลำแสงสีเงินไล่ตามล่า วินาทีถัดมาผู้ส่งสารคนนั้นก็ถูกฆ่าณตอนนี้ผู้ส่งสาร3คนกระตุ้นค่ายกลเสร็จสิ้น จากนั้นทั้ง3คนประสานแขนกันและพึมพำบทส้ายอันซับซ้อน ค่ายกลเคลื่อนย้ายเริ่มแตกสลายไปพร้อมๆกับชายขอบชิ้นส่วน การกระตุ้นค่ายกลเคลื่อนย้ายให้ทำงานเร็วขึ้นจะต้องจ่ายค่าแลกเปลี่ยนเป็นการทรุดโทรม ของค่ายกลเคลื่อนย้ายพริบตานั้นปรากฏระลอกคลื่นขึ้นและพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ในระลอกคลื่นมีผู้ส่งสาร3คนส่งสายตาอาฆาตพร้อมๆกับร่างแต่ละคนบิดเบี้ยวและค่อยๆเลือนหาย ขณะที่ระลอกคลื่นกระจายออกมาค่ายกลเคลื่อนย้ายเริ่มสั่นไหวรุนแรง แสงจากรอบด้านเริ่มรวบรวมไปอยู่ที่ตรงกลางชายขอบล่มสลายอย่างรวดเร็ว ผู้ส่งสารคนสุดท้ายกำลังต่อสู้กับเหล่าเซียนพลันหลบหนีและกลับเข้าไปในลำแสงทันที ทว่าขณะที่พวกเขากำลังจะหายไปนั้นหวังหลินก้าวเท้าไป ใช้สองดัชนีก่อร่างเป็นกระบี่และตัดสวรรค์ผ่าลงบนลำแสงโดยตรง ลำแสงแตกสลายและหายไปทันทีผู้ส่งสารสี่คนในค่ายกลเผยความหวาดกลัวออกมา ราวกับพวกเขากำลังถูกฉีกกระจากจากการที่ร่างกายแตกสลายและกำลังเลือนหายไปก่อนนั้น ขณะที่ลำแสงหายไประลอกคลื่นจากค่ายกลเคลื่อนย้ายก็ยิ่งหนาแน่นขึ้น ลำแสงพราวๆรวมตัวกันอีกครั้งและก่อเกิดลำแสงอีกแห่ง เหล่าเซียนรอบด้านทั้งหมดพุ่งเข้าไปราวกับไม่ยอมเสียเวลาเพียงครู่เดียว เฉินกงฮู่เป็นเพียงคนเดียวที่ไม่ได้โจมตีตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาติดหนี้อารามเทพอัศนีแม้จะถูกตีตัวออกห่างหลังจากส่งวิญญาณแห่งเต๋าให้หวังหลิน ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ไม่อาจลงมือได้ และเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาเขาจึงใช้วิชาเปลี่ยนรูปลักษณ์ขณะอยู่ภายในระยะชิ้นส่วนแดนสวรรค์ประมาณ5 ลี้ณตอนนี้เขาพุ่งเข้าไปในลำแสงด้วย ยิ่งมีเซียนพุ่งเข้าไปในลำแสงแสงนั้นก็ยิ่งหนาแน่นมากขึ้นขณะที่ซื่อจื่อเฟิงพุ่งเข้าไปในลำแสง นางหันกลับมามองหวังหลินกันริมฝีปากเล็กน้อยราวกับอยากจะบอกอะไรบางอย่าง ขอบของค่ายกลเคลื่อนย้ายได้ล่มสลายอย่างรวดเร็วและพริบตานั้นมันก็เกือบจะถึงจุดตำแหน่งที่แสงอยู่ สิ่งแลกเปลี่ยนของค่ายกลเคลื่อนย้ายได้ทำให้มันเกินขีดจำกัด เพียงก้าวเดียวหวังหลินก็เข้าไปในลำแสงแห่งนั้นในใจพลันคิดถึงเวลาที่จะจากไปแล้ว การล่มสลายของค่ายกลเคลื่อนย้ายเป็นเรื่องดีแม้มันไม่ได้พังทลาย ข้าก็ต้องทำลายมันเพื่อให้ตำแหน่งเป้าหมายแตกสลาย ด้วยวิธีนั้นมันคงพอเป็นไปได้ที่จะหลีกเลี่ยงการเคลื่อนย้ายสู่อารามเทพอัศนี เมื่อลำแสงพุ่งเข้าสู่ท้องฟ้าพลังรุนแรงสายหนึ่งปรากฏขึ้นมาขณะที่ลำแสงกำลังจะหายไป เซียนขั้นรูปธรรมหยางที่เปลี่ยนร่างเป็นลำแสงสีเงินนั้นพลันตะโกนออกมา ผู้อาวุโสโปรดเอ่ยนามของท่านนี้ครั้งนี้จะไม่มีวันลืมเลือน ซิลมูหวังหลินหายไปพร้อมกับลำแสงดวงตาซื่อจื่อเฟิงพลันส่องสว่างและคิดในใจนางซิลมู ขณะที่ลำแสงหายไปเซียนเกือบทั้งหมดข้างในกระซิบอย่างแผ่วเบานี้ใหญ่ครั้งนี้จะไม่มีวันลืมเลือน ทั้งหมดทุกคนจดจำชื่อซิลมูเป็นชื่อที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมเลือนไปชั่วชีวิต